3 มกราคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะดำเนินการหมักมูลค้างคาวนะครับสำหรับมูลค้างคาวนั้นประโยชน์ของเขา คุณภาพของเขาก็คือมีธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเยอะนะครับ รวมทั้งมีจุลินทรีย์บาซิลัสธรรมชาติหรือ BS อยู่ในนี้ด้วย สำหรับ มูลค้างคาวที่เราได้มานี้ก็จะเป็นมูลค้างคาวแห้งน้ำหนัก 2 กิโลนะครับหนึ่งแหละ อันที่สองก็คือจุลินทรีย์ผงที่เราเอาใส่ลงไปเนี่ยเพื่อทำการย่อยสลายนะครับ เอามาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือลักษณะของมูลค้างคาวและจุลินทรีย์ผงที่เราเอาใส่ไป ส่วนในถังนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยน้ำประมาณสัก 50-60 ลิตร เราได้เอากากน้ำตาลใส่ลงไปแล้วนะครับ ประมาณ 2 ลิตรนะครับ สำหรับกากน้ำตาลนั้นก็จะเป็นอาหารให้แก่จุลินทรีย์ เราจะทำการหมักเอาธาตุอาหารที่มีอยู่ในมูลค้างคาวเนี่ยซึ่งบางครั้งในการที่เราจะหาค้างคาวจากมูลค้างคาวจากที่อื่นมาใส่ตามต้นทุเรียนของเรามันหายาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาทำการหมักเพื่อที่จะได้รูปแบบของธาตุอาหารออกมาเป็นรูปแบบน้ำแล้วเราก็เอาน้ำหมักมูลค้างคาวนี่แหละ ไปพ่นรดราดตามต้นไม้ต้นผักต้น ผลทุเรียนของต้นทุเรียนของเรานะครับ เราจะทำการหมักทิ้งไว้ประมาณ 14 วันเป็นต้นไปเราก็จะสามารถที่จะเอาน้ำหมักนั้นไปใช้ เมื่อเราเอากากน้ำตาลใส่ไปแล้วต่อไปเราก็จะเอามูลค้างคาวใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เราเอามูลน้ำ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็ทำการคนคนให้เข้ากัน สำหรับการหมักมูลค้างคาวขนาด 2 กิโลกับน้ำขนาดเท่านี้ก็ถือว่าเข้มข้นพอสมควรนะครับ เวลาเราจะนำไปใช้นะครับ อัตราในการใช้เนี่ยน้ำหมักมูลค้างคาวครึ่งลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรพ่นทางดินได้เลยนะครับ ถ้าจะพ่นทางใบให้ใส่น้อยกว่านี้นะครับ เราหมักไว้ได้ประมาณ 14 วันก็เริ่มเอาไปใช้ได้ ข้อดีของมูลค้างคาวนี่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเชื้อ BS ธรรมชาติที่มาจากถ้ำค้างคาวต่างๆ ซึ่งเชื้อ BS นั้นก็จะมีประโยชน์ในแง่ของ ยับยั้งเชื้อราทุกชนิดที่อยู่ในดินนะครับ ถือว่าเป็นเชื้อธรรมชาติที่มีความแข็งแรงและมีความแกร่งนะครับ ถ้าหากว่ามีนมเปรี้ยวก็เอามาใส่อีกได้นะครับเอามาดูใกล้ๆเลยครับ ถ้าหากว่ามีนมเปรี้ยวเราก็เอามาใส่อีกได้นะครับ มันก็จะได้ บาซิลัสอ๋อขออภัยมันก็จะได้แลคโตบาซิลัสอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในนมเปรี้ยวนะครับ มาอยู่ในถังหมักเดียวกันนี้นะครับ เมื่อเราเอามาใส่มันก็จะทำให้เรามีเชื้ออยู่ในถังนี้มากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละเชื้อนั้นถือว่ามีประโยชน์ในวงการเกษตรเป็นชีวภัณฑ์ที่ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฝาปิดทิ้งไว้ 14-15 วันเป็นต้นไป เริ่มนำไปใช้ได้ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ